นี่ กาแฟหมด แล้ว <coughs> นี่อย่างอื่น ปลอกเข้ามา จะทำ WAX วิธีการทำ WAX นะครับ ไว้ WAX canvas ทาลงผ้า ส่วนประกอบ ขี้ผึ้งหรือรังผึ้งที่เขามาหล่อเป็นเทียน นี่ อันนี้ใช้ไปบ้างแล้วอันนี้ ไปขอซื้อเขามา อันนี้หามาจากแม่ฮ่องสอน ของพวกที่หาน้ำผึ้ง แล้วก็อย่างที่สอง คือ นี่ พาราฟิน พาราฟิน แล้วก็ขี้ผึ้งเนี่ย มาซับ ไอเทียนผึ้งเนี่ยมาซับถ้าเอาเทียนผึ้งอย่างเดียวเนี่ย มันโอกาสขึ้นรามันมี ขึ้นอยู่แล้วล่ะขึ้นอะ แต่ถ้าไม่ใช้ แต่พาราฟินได้ไหมไม่รู้ไม่เคยลองเคยใช้สองอันรวมกันเอาพาราฟินเนี่ย กับขี้ผึ้งเนี่ยมาผสมกันอัตราส่วน50:50แล้ว เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วมาตั้งไฟอ่อนๆนี่ตั้งไฟอ่อนๆ สลับกล้องไม่ได้เว้ย ตั้งไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนน่าจะไฟแรง เหมือนกับ ที่เราเล่นตัวเว้ย เหมือนกับที่เราเล่นมังกรพ่นไฟตอนเด็กๆ เสร็จแล้ว กับกล้องไงวะ ใช้แปรงเนี่ย ชุบตาตอนขนาดยังร้อน เมื่อทาเสร็จ สมมติว่าเราจะเคลือบอะไรอะเคลือบกระเป๋าอะเคลือบกระเป๋าเคลือบอะไรก็ได้ ผ้าที่เราอยากเคลือบ มันก็กันน้ำไม่ได้ 100% แต่ก็กันได้ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูที่เคลือบแล้ว แป๊บนึง หมวกที่เคลือบ มันก็จะจัดได้เพราะปีกหมวกเนี่ยไหนวะปีกหมวกเนี่ย มันไม่ได้ใส่อะไร แวก โดนน้ำแล้วเป็นไงหลังจากแวก ดู เห็นปะ ไม่เห็น ฮู้ อันนี้ เอา ลักษณะนี้ โอเค มันก็ไม่ได้กัน 100% หรอกนะ มันก็ยังมีซึม เคลือบปีกหมวกให้แข็ง แข็งให้มันแข็ง ส่วนตัวหมวกไม่ได้เคลือบ มันก็จะนิ่มๆให้ระบายอากาศได้ดี อะไรประมาณนี้ เอาไปแว็กกระเป๋าก็ได้ แว็กหนัง หนังก็จะแข็ง ยังไม่มีตัวอย่างแว็ก เดี๋ยวจะลองแว็กก่อน พอแว็กเสร็จมันจะเป็นคราบ มันทาไม่ต้องเยอะ ถ้าทาเยอะบางทีมันเยิ้ม แล้วก็เอาไดร์เป่า เป่าก็ใช้เวลาหน่อย ถ้าไม่มีไดร์ทำไง ตากแดด แต่มันก็ไม่เกลี้ยง นั่นแหละ เอากระดาษรองด้วย เวลาเอาไดร์เป่า